ว่างอ่ะนะ โอ้ยฮ้อน มันน่าแปลกใจอย่างดิถ้าถามหาน้ำแดงเฮบูบอยมีติดบ้านอีหลีเด้สวัสดีคนครับคุณอยู่กับผมพี่รุ่นหนึ่ง lightkira channel ครับบู๊เก๊กเสียงแต่หน้าตาปะเขาเด้หลังจากที่เป่าฉุบแพ้ไปเมื่อเช้าก็ถ้าใครดูคลิปก็จะรู้จักว่าห่างกันไม่กี่นาทีที่แล้วเองครับก็เดินได้ไกลมาได้ตรงป่ะไม่แน่ใจอาจารย์บอกว่ากินน้ำแดงใส่น้ำเปล่า นี่เขาบอกได้ใจเด้อแล้วก็ใส่อีโน พบอ่ะใครใครเมียวอะ เมียวเมียวเมียวเอ้าเมียว มานี่มานี่ มานี่มานี่ อ่ะอ่ะนั่งทั้งนี้เลยนั่งทั้งโต๊ะนี่ได้ สนใจปะ เหมียวรู้ไหมว่าเฮบูบอยมีทุกบ้านเลยนะ อืมนี่แถมน้ำแดงมาด้วยเนี่ยน้ำมันเดินห่อน้ำเขียวเด้ กินกับอีโน่สนใจปะย่านยังแต่แต่ ตื่นตื่นโอ้ยตื่นห้องเย็นก็อยู่อยู่บนนี้บนลูก อยู่อยู่บนลูกไปไปข้างนอก กลับเขาเรื่องเทพจ่าบอกให้เอาน้ำแดงใส่อีโนใส่น้ำเปล่าซึ่งผมเอามาสองแก้วเพราะว่ามีแดงกับเขียวอยากลองสองอย่างส่วนอีโนซองหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะสำหรับแก้วหนึ่งหรือผมแบ่งสองแก้วดีพอถามพ่อพ่อแม่งยังยกวนไหมล่ะดับแรกเลยเราจะละลายน้ำแดงกับน้ำเขียวกับน้ำเปล่าก่อน อ่าผมใส่ไปสักครึ่งแก้ว สองแก้วนะ อุ้ยอันนี้อันนี้เลยอันนี้น้ำแดง อ่านี่สองสีเนี่ยละฮิต ผ่านไปยี่สิบปีก็ยังฮิตคือเก่านี่ โอเคเรียบร้อยทีนี้อีโนเรามาลองกันผมไม่ได้กินอีโนนานมากแล้วแต่มีติดบ้านเพราะว่าคุณพ่อกินถามพ่อแม่อันมีอีโนบ่หนึ่งต้องเอามาถ่ายจักหน่อยเนี่ยแม่บอกพ่อว่าพ่อมีนะมาสั่งเป็นกองบุญ อุ้ยน่าสนใจว่ะ ใส่ซองนึงเลยนะลองใส่ซองนึงก่อนกับน้ำแดง เฮ้ย เฮ้ย อีโนน้ำแดง เดี๋ยวพ่อคนฟองมันขึ้นหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยสีสวยเดี๋ยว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  อย่าเด้ออย่าเด้อ โอ้ เฮ้ยอย่าดูใกล้ๆว่ะทุกคนดูสีมันดิสวยว่ะสวยว่ะ กินดีด้วยกินดีด้วยสวยสวยใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง เฮ้ยผมว่าแซ่บจริงงั้นอันนี้ก็ใส่ซองหนึ่งไปเลยเมนูสดชื่นเหรอวะโอเคจัดไปสองอ่ะสีเขียวมาดิ อ่าผมชอบตอนที่มันค่อยๆฟูขึ้นมาสวยว่ะ ตอนที่มันเริ่มเริ่มแตกตัวฟองเริ่มขึ้นอ่ะ นี่สวยว่ะ เฮ้ย สุดยอดถ้าเดี๋ยวซิมเลยนี่ว่ามันสุดยอดแล้วเอาน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำเย็นอยู่นะแต่จะใส่น้ำแข็งด้วย เรียบร้อย อ่ะ ต้องลองสดชื่นแค่ไหนน้ำแดงก่อนนะ ใช่ ทำหน้างงเหมือนกันเลยเหมียว แซ่บเฉย อร่อย คือรสชาติมันสิแบบอ่าผู้ใหญ่อายุสองปีขึ้นไปครั้งละหนึ่งซอง รับประทานอาหารได้อีกภายในสองสามชั่วโมงครั้งละหนึ่งซองกูกินครั้งละสองซอง เป็นอะไรอีกเนาะกูมันนี่ถ้าใครกินพวกอีโนอยู่แล้วมันคลายกรดรสแน่นเฟ้อเริมเป็นเปรี้ยวตดเป็นต่อนนะครับก็ เพิ่มน้ำแดงเข้าไปเพิ่มน้ำเขียวเข้าไปมันกินง่ายขึ้นครับแต่ว่าถามว่ากลิ่นมันเนี่ยมันกลิ่นอีโนขึ้นมานะอีโนกลิ่นจะ แรงหน่อยแต่ไม่ได้แย่เพราะมันออกเปรี้ยวอยู่แล้วแล้วก็ตามด้วยของหวานน้ำหวานแดงก็เลยนะหวานบวกเปรี้ยวจะแซ่บเหมือนแดงบักนาวสิแหมคือกันเลยเป่ายิงฉุบออนไลน์แล้วก็เมนูสดชื่นตามเทพจ่าถือว่าสดชื่นว่ะเดี๋ยวดูรอบหน้าครับว่าเป่ากันวันหน้าอาทิตย์หน้าเนี่ยใครจะชนะผมพี่แซมแล้วก็จ่านะคนชนะจะได้เป็นคนคิดเมนูสดชื่นถึงแม้เมนูนั้นจะเป็นไงก็ตามแต่ที่เหลือต้องทำตามเทพจ่าเสนอมาแบบนี้ผมเลยเพิ่มแค่น้ำเขียวขึ้นมานะครับสรุปก็คืออร่อยเดี๋ยวรอบหน้าผมต้องคิดเผื่อเผื่อผมชนะเออครับยังไงหากใครจะชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันครับยังไงช่วงนี้วิกฤตที่เราเจอกันมานะครับก็สู้ๆทุกคนครับเป็นกำลังใจให้อะไรที่ช่วยกันได้ก็อยากจะช่วยนะครับก็น้องๆอำเภอสีชมพูนะครับขอนแก่นลุงก็ได้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆรู้จักกันก็ได้ในการช่วยเหลือไปเล็กน้อยแล้วแล้วก็พยายามเท่าที่ช่วยเหลือได้แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับตอนนี้ก็คือเราอย่าหวังพึ่งคนที่มีสิทธิ์ <laughs> อะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องดูแลกันก่อนนะครับเอาให้รอดก่อนนะเราต้องให้ขาวิกฤตนี้ให้ได้นะครับผมทูสู้ครับก็ยิ้มวันละนิดวันละหน่อยนะครับใครรู้สึกเครียดกับชีวิตก็ดูพวกเรานะครับแอร์คอเทพจ่าเทพแซมผมเทพฟุกหรือทุกคนที่อยู่ในทีมทั้งหมดสามารถรับชมได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมกินน้ำสดชื่นเย็นสบายใจเซวีดาสวัสดีครับ เอ้ย เฮ้ยแมวผม มันจ้องมันจ้องนก นกแน่นอน คอตั้งเลย มันหลบมันหลบ อ๋อแมวที่อื่นมา